สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพญานาคให้โชค ช่องพญานาคให้โชคก็เป็นสื่อกลางนำเลขเด็ดเลขดังของสำนักต่างๆนะครับมาให้ทุกท่านได้รับชมติดตามนะครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็น คลิปที่แอดมินนะครับ ทำคลิปเกี่ยวกับ เลขธูป ไอ้ไข่นะครับก็ จุดธูปขอไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับมาก็ วิ่งแตกสามงวดติดนะครับ ก็มาตามต่องวด สิบหก พฤษภาคม หกห้า นะครับ สำหรับงวดวันที่ สิบหก เมษายน หกห้า นะครับก็เป็นงวดแรกที่แอดมินจุดธูปนะครับก็ให้มาหนึ่งหนึ่งแปดนะครับก็ เข้าเลขหนึ่งกับเลขแปดนะครับวิ่งนะครับ ส่วนงวดวันที่สองพฤษภานะครับก็จุดธูปได้ สองสองแปดนะครับก็วิ่งสองกับแปดนะครับก็ ผลออกนะครับก็คือหกสี่สองนะครับก็เข้าเลขสองนะครับ ตัวหนึ่งนะครับเข้าบนนะครับ มางวด นี้นะครับ ก็แอดมินก็จุดธูปขอนะครับกับ ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับก็ได้ศูนย์หนึ่งแปดนะครับก็ ให้วิ่งศูนย์กับหนึ่งนะครับ แล้วก็เม็ดเดียวศูนย์หนึ่งแปด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปด หนึ่งแปดนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ